สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาแล้วค่ะ มาแล้ว ยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้วจ้า ยายหน่อยสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านคนเดียวกันนะคะ มาถึงบ่อปลาแล้วจ้า วันนี้บ่อปลาของพวกเราทีมงานคนตมสูบปลา บ่อที่ 74 แล้วค่ะเพื่อนๆ ปีนี้เราเพิ่งได้ 74 บ่อเองนะคะทุกคนค่ะ วันนี้แหละ บ่อใหญ่ด้วยค่ะ บ่อใหญ่จริงๆ บ่อนี้น่าจะมานอนค้างคืนนะเนี่ย แต่ไม่ได้มา <laughs> เพราะว่าอากาศที่ทุ่งนามันหนาวมันเย็นค่ะ แล้วก็มีหมอกเยอะ เราก็เลยไม่มานอนค่ะ ที่หัวหน้าเราบอกว่า <laughs> บ่าย 2 จะแห้งไหม <laughs> ยายหน่อยบอกว่าเที่ยงน่าจะแห้ง หัวหน้าบอกว่าบ่าย 2 อาจจะแห้งไหม น้ำเยอะขนาดนี้นะคะทุกคนค่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ แห้งตอนไหนก็ทำงานตอนนั้นแหละค่ะ ก็พอดีค่ะ มีเวลาพักผ่อนเยอะค่ะวันนี้ <laughs> จะได้พักผ่อนเยอะๆหน่อย เวลาน้ำแห้งก็ค่อยทำงานประมาณ หัวหน้าทีมเราบอกว่าบ่าย 2 นะ แต่ยายหน่อยน่าจะบอกว่าน่าประมาณเที่ยงอะ ลองดูค่ะว่าจะยังไงเนาะ แต่เราก็มาเช้าอยู่นะ แต่ว่าน้ำมันก็เยอะ บ่อใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ ด้วยว่าอากาศช่วงที่ทุ่งนานี่ยังหนาวอยู่ค่ะ ยังเย็นอยู่ ไม่ใช่ว่าหนาวลม มันจะเย็นน้ำหมอกค่ะ เย็นน้ำหมอกค่ะ น้ำหมอกเยอะค่ะทุกคนค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะ เดินทางมาถึงก็นี่แหละค่ะ กำลังเตรียมค่ะ เตรียมเครื่อง เตรียมสาย กำลัง น้ำยังไม่ขึ้นเลย <laughs> กำลังเตรียมตัวกันค่ะทุกคน เราเครื่องสูบน้ำเรามันเล็กอะเนาะ ท่อแค่ 3 นิ้วอะ ถ้าเป็นท่อใหญ่ๆ ท่อซิ่ง ท่อแบบเครื่องสูบน้ำแบบรถไถนาน่ะ มันก็จะแห้งไวอยู่เนาะ แต่ว่าเราไม่สะดวกเอามาอย่างนั้นค่ะ เรามาไกลอะ เรามาไกล เราอยู่วารินชำราบเนาะ อำเภอวารินเนาะ มาหากินอยู่ที่ศรีสะเกษเนี่ยค่ะ มันก็ เราว่ามันไกล แล้วรถเราก็คันเล็กๆอะ เอาของมาไม่หมดแน่นอนเลยค่ะ ไหนจะรถไถ ไหนจะอะไร มันอุปกรณ์ เราไม่พร้อมอะ ถ้ามีรถไถนาอย่างแถวๆเนี่ย คนพื้นที่เขาสูบกันเนี่ย เขาจะรถไถนาเนี่ยจะแห้งไวนะคะ น้ำแห้งไว แต่เรานี่ใช้เวลานานแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วยนะ ของเรานี่มันเปลืองน้ำมันอยู่ค่ะ เครื่องเราเนี่ย แต่อาศัยว่ามันสะดวกค่ะ ขนย้ายง่ายๆ สะดวก มันไม่หนักอะเนาะ เครื่องสูบน้ำคนเดียวก็จะแบกได้ใช่ไหมล่ะ แล้วรถเราคันเล็ก มันก็เอามาสะดวกค่ะ ถ้ามีรถไถนานี่มันจะลำบากในการเคลื่อนย้ายของพวกเราค่ะ <laughs> ต้องใช้เวลา เปลืองเวลาค่ะ ใช้เวลาเยอะก็เปลืองน้ำมันเยอะ แต่เจ้าเครื่องสูบน้ำจะไม่เปลืองน้ำมัน
นี่เขาเอาถังไว้ทั้งที
เนี่ยค่ะ กำลัง
<laughs>
กำลังเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมกันค่ะ แถวนี้ก็ ถ้าแถวตามชนบทเนี่ยสมัยนี้เขามีแต่ลวดนะคะลวดไฟฟ้า ลวดไฟฟ้าเป็นคอกวัวคอกควายทั้งนั้นเลยค่ะ เวลาไปสูบสระไหนก็ระวังค่ะถ้านาไหนก็ปล่อยไฟนี่ก็อันตรายอยู่นะแล้วก็ค่อยๆดูเอาน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแล้วค่ะ อ้าว120ไปเลยลูกพี่จะได้แห้งไวๆ120ไปเลย ว่าวิ่ง80เนี่ยมันไม่แห้งง่ายนะ120ไปเลย สั่งได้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  <laughs> สั่งได้สั่งได้สั่งได้ แห้งไวๆนะคะน้ำแห้งไวๆนะคะ น้ำแห้งไวๆเด้อ น้ำแห้งไวๆน้ำแห้งไวๆ นี่แหละค่ะ วิถีการทำงานของพวกเราคนตมสูบปลาค่ะ พวกเรานี่ก็เนี่ยค่ะทำมาหากินอย่างนี้เนาะ <laughs> อาชีพของพวกเราค่ะอาชีพเหมาบ่อปลานี่แหละค่ะ เหมาบ่อปลานี่แหละ เอาไปส่งพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอีกทีนึงค่ะทุกคนค่ะ แถวนี้ไม่มีเถียงคนเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่ทุ่งนากับต้นไม้นะคะทุกคนแถวนี้ไม่มีบ้านไม่มีเถียงคนเลยนะคะ <laughs> ทุ่งนาจริงๆค่ะแถวนี้ <coughs> โอ้ยจามแต่เช้าใครคิดถึงเนาะ ใครเบ้าพื้นเนาะใครคิดถึงเราเนาะนี่ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเหตุการณ์ ขอให้มีปลาเยอะๆนะจ๊ะ แต่ส่วนมากถ้าเรามาเหมาบ่อของ <laughs> เรียกว่าอะไรล่ะ คนของหลวงนี่ส่วนมากจะหมานนะคะ ถ้ามาเหมาบ่อปลาคนของหลวงนี่ส่วนมากจะหมานค่ะ <laughs> บ่อนี้เป็นบ่อของผู้ใหญ่บ้านนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยแหละค่ะบรรยากาศที่รอบขอบบ่อ ดีค่ะวันนี้มีร่มเงาค่ะ เราก็จะขังปลาวางกระมังวางถังปลาตรงนี้เนาะร่มทั้งวันค่ะไม่แดดอะค่ะวันนี้ร่มทั้งวันเลยค่ะ โอเคเลยค่ะตรงนี้ คลิปนี้เมาท์มอยประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสายๆจะได้อัปเดตค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ ขออนุญาตทำคลิปในเรื่องราวของชีวิตของจริงๆของพวกเรานะคะนี่คือเรื่องราวจริงๆเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นค่ะวิถีชีวิตการทำมาหากินของพวกเรานี่แหละค่ะ <laughs> ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะที่มารับชมนะคะ สายๆ มาลุ้นกันค่ะว่าจะยังไง ขอบพระคุณมากมายจ้า